างสาวณัฐยาดาวังคห้าชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
นะครับน้องมิ้น นัญญาดานะครับจากที่ไหนครับ
ราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ครับอุดรก็ใกล้กรุงเทพไปแล้วฮะ นะครับซึ่งวันนี้ก็ ขอร้องน้องเขามาเป็นพิธีกรนะครับซึ่งวันนี้ไม่มีต่างคนก็ยังไม่อยากเป็นเพราะว่ารุ่นเก่าหน้าเก่าๆทั้งนั้นเขาบอกว่าโอ้เก่าๆตาหาเนี่ยน่าจะเผาทิ้งไว้ได้เลย นะครับไม่เป็นไรก็อยู่เหมือนเดิมนี่แหละฮะกรรมการก็คงไม่เป็นไรตามหลักว่าจากกรรมการอายุยี่สิบปี
ค่ะ
เออไม่เอาหน้าอย่างนี้หรอ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีสำหรับนักร้องที่จะเข้าประกวดการคัดเลือกมาเป็นนักร้อง หรือว่าจะเข้าไปสู่การชิงชนะเลิศหรือว่าการคัดเลือกนักร้องวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะ
ค่ะ
สำหรับโรงแรมพญาปาร์คบีชของเรา
ใช่
แล้วเราจะเอาไปชิงมาไหน
วันที่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ ในงานสตาร์ปาร์ตี้นะคะ ผู้เข้ารอบ ห้า คนนะคะ จะได้ไปชิงค่ะ
ฮะ ชิงเลยนะฮะชิงรางวัล
ค่ะชิงรางวัลค่ะ
ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะครับ ไปชิงรางวัลวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเวลา
ช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่ห้องเบญจมาศค่ะ
ครับซึ่งวันนี้นักร้องที่เข้าประกวดของเราทั้งหมดกี่คน
สิบสี่ ท่านนะคะ
สิบสี่ท่าน
ค่ะ
มีอยู่สองประเภทที่อย่าเข้าใจผิดนะครับนักร้องวันนี้ซึ่งมีอยู่สองประเภท
ใช่ค่ะ มีสองประเภท ประเภทแรกนะคะ เป็นประเภทสตริงค่ะ มีทั้งหมด ห้า ท่านค่ะ
สตริง
ค่ะ
ห้าท่านเป็นหญิง
หญิง
เป็น
หญิงสามท่านค่ะ
หญิงสามท่านชาย
หญิงสองค่ะ ชายสาม
อ่าสลับสับเปลี่ยนเฉยๆเราไม่
ค่ะ
น้องเขาเช้าเย้าแย่เฉยๆนะครับแล้วก็ประเภทลูกทุ่ง
ค่ะ ประเภทลูกทุ่งมีเก้า เก้าท่านค่ะ
อ่าเก้าคนนะฮะเก้าชีวิตนะครับที่จะมา ชิงหรือจะมาแข่งขันกันด้วยความสามารถ
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นภรรยาป้าของเรานักร้องแต่ละท่านเยอะจริงๆแต่ไม่กล้าไม่กล้ามาสมัครแต่เวลาเดินผ่านไอ้โทรศัพท์อ่าตอนนี้เขาไม่ให้เข้าหรอกแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้หนูไม่ได้ร้องเพลงหรอกเพราะเขาไอ้พ่อชุมพลไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าอ่ะ ไปโทษชุมพลได้
ค่ะ
ไม่เป็นไร พูดเล่นไปมา ผมผมอย่าเล่นไป นะครับ นักร้องวันนี้ทั้งหมด สิบ
สิบสี่ ท่าน
มาหรือยัง อ้าวอ่านชื่อที่น้องเมียน
ค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณสิริมงคลทองมาค่ะ
อ่า อ่านในชื่อเฉยๆไม่ต้องไปอ่านตำแหน่งเขาแล้ว
ค่ะ ท่านที่สองกนกวรรณนินไทยค่ะ
เอ่อยกมือนะครับมาครับโชว์ตัวหน่อยฮะ
มายัง ยกมือหน่อย กนกวันมายัง ไหน เอ้ามาแล้ว นั่งอย่าไปนั่งข้างหลังนะ อ้าว
ค่ะท่านที่สามนะคะธนากรอังสะอาดค่ะ
มายาธนากร
ท่านที่สี่นะคะ นันทมนเนตินาคค่ะ
ณัฐมนเนตินา
ท่านที่ห้านะคะนิตินัย ยูรเทพค่ะ
นิตินัยไอใช่ไหม มาจากนิวซีแลนด์
ประเภทลูกทุ่งนะคะท่านแรกนายสถิตคำผิวค่ะ
มาไหมน้องสถิตอ่ะ
นี่รุ่นกึกเลยนะพี่
ท่านที่สองนะคะคุณมัสซีเม็ดเกล็ดค่ะ
คุณมัตซี มัตซีปกติเนี่ยแกอยู่โน่นอยู่ทางภาคเหนือ
ค่ะ
แต่เวลาไปหาเห็ดอยู่อุดร
ท่านที่สามนะคะคุณสุนันท์สมานมิตรค่ะ
คุณสุนันท์มานะครับ
ท่านที่สี่ค่ะคุณเดือนเพ็ญนวลจันทร์ค่ะ
มาครับ
ท่านที่ห้านะคะคุณวรินทร์ศรีจันทร์ค่ะ
ครับ
ท่านที่หกค่ะคุณสุนิตากวนทองค่ะ
มานะครับ
ท่านที่เจ็ดค่ะคุณสมศักดิ์ชัยศรีดาค่ะ ท่านที่แปดค่ะคุณรุ่งนภาหินทุ้งค่ะ
มา หินทุ่มหรือหินทุ่ม หินทุ่มเนาะ แถวบ้านผมเนี่ยคนเนี้ย ไม่ขอนแก่นก็อุดรอะไร
คนสุดท้ายนะคะ คุณละไมมณีบูรณ์ค่ะ
ครับแสดงว่ามาครบเรียบร้อยแล้ว
ครบค่ะ ค่ะครบแล้วค่ะ
ก่อนอื่นนั้นเราขอขอบคุณสำหรับคณะกรรมการที่ให้การตัดสินให้คะแนนวันนี้
ค่ะ
ซึ่งได้รับเกียรตินะครับทั้งห้าท่าน
ค่ะ
ได้มาเป็นกรรมการการตัดสินให้คะแนนซึ่งปีนี้การให้คะแนนของเรานั้นถือว่าเป็นร้อยคะแนนไม่หกสิบคะแนนนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสิบสี่คนไม่ว่าจะเป็นประเภทสตริงประเภทลูกทุ่ง
ค่ะ
ให้นับรวมกันให้เหลือเพียงห้าท่านหนึ่งถึงห้านะครับ
ค่ะ
นะครับจากคะแนนสูงลงมาถึง
ถึงห้า
ห้านะครับเรียนชี้แจงคณะกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในการให้คะแนนของคณะกรรมการนั้นมีอะไรบ้าง
ค่ะการให้คะแนนของคณะกรรมการนะคะทำนองสี่สิบคะแนนค่ะการออกเสียงอักขระนะคะสี่สิบคะแนนค่ะลีลาท่าทางการแสดงประกอบท่าทางนะคะยี่สิบคะแนนค่ะรวมแล้วหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
ครับนี้ปัจจุบันนี้การให้คะแนนของคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นการประกวดนักร้องที่ไหนกันนะครับเขาให้ร้อยคะแนนสมัยก่อนให้หกสิบคะแนน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ให้ร้อยคะแนนเราเลยถือว่ายกมาตรฐานให้มาตรฐานกับเขาในให้ทันสมัยหน่อยเนาะ
ค่ะ
ให้ให้อัปเดตกับเขาหน่อยนะครับก็เลยให้ร้อยอ่าแล้วแต่คณะกรรมการจะให้สองให้สามก็แล้วแต่ห้าร้อยคะแนนเนาะดูเอาเองจะข้ามทุ่งข้ามดอนข้ามไฟฟ้าอะไรแล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งท่านแรกครับ
ท่านแรกนะคะคุณจันทารองฤทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แต่ก่อนก็เคยอยู่วงดนตรี
วงดนตรีอะไรคะ
วงพุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้ มีตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งแดนเซอร์
หน้าที่ แดนเซอร์นะคะ
ท่านที่สอง
ท่านที่สองค่ะคุณจันเพญจันทนวรานนท์ค่ะ
นี่ก็เป็นนักแต่งเพลงให้ผ่องศรีวรนุชฮะ
แต่งเพลงในเนื้อเพลงว่าอะไรคะ
เป็นประเภทลูกทุ่ง
อ๋อลูกทุ่งค่ะ
อ่าครับเป็นคนแต่งเพลง
ค่ะ
ท่านที่สามครับ
ท่านที่สามนะคะคุณทวีร่มโพค่ะ
แต่ก่อนก็ฉายหนังเล่ฮะแต่ก่อนช่วงหลังมาอยู่กับสายันสัญญา สายันสัญญาจากไปก็ไม่รู้จะไปอยู่กับ แดงจิตรกร แดงจิตรกรก็ไปอีกแล้ว ไม่รู้จะอยู่กับใคร
ก็เลยมาอยู่พัทยาปา
กลับมาอยู่นี่แหละเลยมาเป็นเชฟครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ ท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไปนะคะคุณประถมพงษ์พีระค่ะ
ครับก็เป็นดีเจอยู่หลายคืนนะ
ขึ้นไหนมั่งคะ
หลังทะเลพัทยาปาร์คเนี่ยฮะ ท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไปนะคะคุณสุวัฒน์กามวิถีค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นนักแต่งเพลง
แต่งแนวไหนคะ
นัก ประเภททางเหนือ
อ๋อค่ะ
อะไรนกแล อะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้นกแลไปบวชก็เลยมาอยู่พัทยาปาร์ค
ค่ะ
นะครับนี่คือคณะกรรมการนะครับไปเขาย่อแย่ไปงั้นแหละที่จริงเราไม่อยากพูดเรื่องจริงให้ฟังนะครับก็เป็นเรียนชี้แจงและวันจริงจะไม่ใช่คณะกรรมการชุดนี้นะครับเราจะเอาคณะกรรมการที่มาจากข้างนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาจากตลาดนัดบ้าง จากร้านลาบยโสบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะเพื่อไม่รู้จักพนักงานไง
ค่ะ
เออเดี๋ยวก็จะลำเอียง
ค่ะ
ที่พูดเนี่ยคือส่วนใหญ่จะลำเอียงนะ
ค่ะ
เอียงไปข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยตา
ลำไม่ตรงอยู่แล้วค่ะ
อ่าจ้ะ
ค่ะ
<laughs> นะครับนี่คือคณะกรรมการทั้งห้าท่านที่จะให้คะแนนนะครับนักร้องก็ดูเองนะครับจะสบตานักกรรมการท่านใดก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
จะให้คะแนนไม่ให้คะแนนลีลาจะไม่ลีลาก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
อืมบางครั้งคนเราลีลาดีกว่าร้องเพลงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอาลีลาไว้ก่อนบางคนอ่ะช่วงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสนะครับเราจะเอานักร้องท่านแรกเลยนะครับซึ่งเป็นประเภทสตริง
ค่ะ
นักร้อง ท่านแรกได้แก่
คุณสิริมงคลทองมา ฝ่ายต้อนรับมาในบทเพลงที่มีชื่อว่าตลอดเวลาของพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ะ
ครับเชิญบนเวทีเลยครับ อ่า เดินทางนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะไปสะดุดตู้ลำโพงครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนให้เขารายงานตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิริมงคลทองมาครับ วันนี้จะมาร้องเพลงตลอดเวลานะครับ เป็นเวทีแรกของผมด้วยนะครับ
เอ้าไหนบอกว่ามาหลายเวทีแล้ว อย่าหันลำโพงมาเออหันไม่ไปทางอย่ามาอ่า นะครับที่จริงแล้ว สิริมงคลเนี่ยนึกว่าต่อยมวยมาน้อง เป็นนักร้องเหรอครับหรือว่าครั้งแรกในชีวิตที่มา
แรกเลยครับ
เหรอปกติร้องตามที่ไถนาอยู่ใช่ไหม เหรออ๋อ ร้องคาราโอเกะเนาะอ่าเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ใกล้ๆกรุงเทพไม่เป็นไร มาบทเพลง เพื่อชีวิตเนาะของ
สิทธิ์คัมภีร์
พงศิษฐ์คัมภีร์อ่ะ เป็น ช่วงนี้เป็นหน้าที่ ของสิริมงคลครับ ตลอดเวลาครับ
สายตาเธอนะคนดี นั่งลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านน้ำผ่านคนสับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิต หวยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน ต้องพักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน ต้องพักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน
ขอเสียงปรบมือ ให้สิริมงคลทองมานะครับ นักร้องท่านแรกที่ขึ้นมา ร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
เป็นไงตื่นเต้นไหมสิริมงคล เหมือนต่อยมวยไหมครับ ไม่เหมือนนะต่อยมวยนี่ใส่นวมฟาดกันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะอันนี้คนมองอ่าแต่ส่วนใหญ่นักมวยไม่ได้มองเห็นท่านผู้ชมหรอกฮะเพราะมองเห็นไม่เห็นท่านผู้ชมเห็นแต่แก้วแก้วอยู่เหมือนผีนะอ่าเพราะว่าตาลายนักมวย อ่ะ ประมาณไหม
หน่อยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะคิดว่าจะเข้ารอบ
สี่สิบมั้งครับ
ทำไมน้อยจัง อ่ะขอบคุณครับสำหรับสิริมงคลนะครับ นักร้องท่านต่อไปนะครับเป็นสุภาพสตรีใช่ไหมน้องเมน
ใช่ค่ะ
อ่า
นักร้องท่านต่อไปนะคะ คุณกนกวรรณนินไทย ฝ่าย เอฟ บี บริการส่งเข้าประกวดนะคะ ในบทเพลงที่มีชื่อว่าใครคนนั้นค่ะ
อ่า คอยคนนั้น คอยใครอีกล่ะหนู ผัวก็มีแล้วยังคอยอีก ตอนมาสมัครบอกว่าหนูไม่มีผัวหรอกค่ะ ที่ไหนได้ผัวมันเป็นสายจวด อ้าว <laughs> พูดเล่นพูดอย่าเล่นเฉยๆหรอกไม่เป็นไรหรอกยังไม่มีผัวหรอก มีป๋าเลยเรามีสี่คน เอาจะมาร้องเพลงลืมหัวเราะวะ อันนี้นะ
แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัว
ค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณ นินไทยนะคะ
เออยังนางสาวเนาะกนกวัน อืม มาบทเพลงอะไรนะ
ใครคนนั้นค่ะ
ใครคนนั้นใครร้องเพลงนี้
Bedroom Audio ค่ะ
เบดรูมอาริโอ รู้จักไหมคุณทวี
ป๋าป๋าบอกเกิดรุ่นเดียวกันเลยอะ
ภาษาอะไรเบสโล เข้าทุกวัน บทเพลงนี้แน่ใจขนาดไหน
ก็ชอบที่มันลึกซึ้งค่ะ
ชอบมันลึกซึ้งลึกซึ้งเข้าในใจเลยเป็นเพลงร้องทุกวัน ร้องทุกวันนะไมค์ใกล้ๆปากหนู
ค่ะ
ถามหน่อยลูก
ซุ่มซ้อมมานานไหมคะ
ก็ ตั้งแต่สมัครเลยค่ะ
แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มั่นใจ
เอาตายแล้ว ตามคณะกรรมการก็เอาให้ตามมั่นใจ อ่ะ ดีเจ อะไรฮะ เอาไมค์ตัวนี้ให้น้องเขาร้องนะเออหรือหรือผมพูดไมค์ตัวไหนก็เสียงดัง พูดแรงๆไม่ใกล้ๆอย่าใกล้ปากมากที่อย่างอื่นนะใกล้ชิบหายเลย อ่ะเห็นไหม อยู่กับที่คนพูดพูดเสียงดังๆลูก ค่ะ อ่ะลองเสียงดังๆนะให้ชัดเจนอักขระให้ถูกต้องแล้วกันนะครับเริ่ม เชิญพบกับน้องกนกวรรณ นินไทยครับในบทเพลง
ยัง
ใครคนนั้น
ค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย แม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร เก็บความรักรอให้เธอผ่านมา ปล่อยวันและคืนรอบตัวหมุนไป ปล่อยให้ความเหงาเข้ามาเป็นเพื่อนในใจ จะแดดจะฝนจะทุกข์ก็ทนยิ้มสู้กันไป บนทางอ้างว้างที่ไม่มีผู้ใด บางทีก็ยังสงสัยลึกๆในใจ บางคืนก็เหงาแทบทนไม่ไหว คนหนึ่งคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องค้นต้องหากันต่อไป ยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย ยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมา อยากมีคนจับมือคอยปลอบโยนเมื่อร้อนใจ วันที่ท้อก็อยากมีคนให้ซบไหล่ คำที่เหน็บหนาวจะกอดเอาไว้แนบกาย กุมมือเธอไว้ค อุ่นไปทั้งหัวใจบางทีก็ยังสงสัยลึกๆข้างใน บางทีก็เหงาแทบทนไม่ไหว คนหนึ่งคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องค้นต้องหากันต่อไป ยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย ยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมา ยังคงจะตามค้นหาต่อไป ยังมีจริงๆใช่ไหมสักคนสำหรับฉัน คนที่มาเติมชีวิตครึ่งคนกลาง ของฉันให้เต็มสักที รอเพียงใครคนนั้นจะผ่านเข้ามา รอวันที่การค้นหาของฉันถึงจุดหมาย รอเธอคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมมอบทั้งใจ รอใครคนนั้นที่ฉันจะรักตลอดไป
เสียงปรบมือ ให้น้องกมลวันหน่อยนะครับ
กนกวรรณ
กนกวันนะแค่เอ่ยชื่อก็เข็ดอีกแล้ว เป็นไงครับคณะกรรมการคุณสุวัสดิ์ครับ